ชุดนี้แม่แม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะนี่คือเมนูอาหารเช้ามื้อนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองท่องไปก่อนนะคะมาชิมว่ารสชาติ มาค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่แดงกับพาเพื่อนๆมารีวิวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแม่แดงซื้อหมูปิ้งมานะคะไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าซื้อมาแล้วกะกินเลยนะคะบ่เป็นหยังนะคะกินได้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ อืมอันนี้คือหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดนะคะแต่ว่าแม่แดงบ่ชอบนะคะแต่ว่าลืมเลือกนะคะเมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดนึงนะคะแต่ก็ บ่รู้ว่าจะได้เป็นหมูปิ้งนมสดนะคะแม่แดงชอบเนื้อเนื้อนะคะไม่ค่อยชอบมันนะคะ งานเยอะนะคะงานเยอะ แต่ว่าซื้อมาแล้วกะกินเลยนะคะบ่เป็นหยังนะคะกินได้นะคะ งานเยอะนะคะงานเยอะ จะเป็นยังไงนะคะหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าซื้อมาแล้วกะกินเลยนะคะบ่เป็นหยังนะคะกินได้นะคะ จะคุยกับเขาเต็มปากเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่แดงกับพาเพื่อนๆมารีวิวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแม่แดงซื้อหมูปิ้งมานะคะไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆงานเยอะนะคะงานเยอะ ว่ามันก็เรื่องมากนะคะ <laughs> ว่ารู้ว่าจะได้เป็นหมูปิ้งนมสดนะคะแม่แดงชอบเนื้อเนื้อนะคะไม่ค่อยชอบมันนะคะ งานเยอะนะคะงานเยอะ อร่อยนะคะ มันนุ่มนิ่มนะคะข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะร้อนๆนะคะเพื่อนๆจ้า ชุดนี้แม่แม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะนี่คือเมนูอาหารเช้ามื้อนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองท่องไปก่อนนะคะมาชิมว่ารสชาติ
อืมอันนี้คือหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดนะคะแต่ว่าแม่แดงบ่ชอบนะคะแต่ว่าลืมเลือกนะคะเมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดหนึ่งนะคะแต่ก็
จะเป็นยังไงนะคะหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ
อาหารเช้านะคะแต่ว่า สวย
มาค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมารีวิวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแม่แดงซื้อหมูปิ้งมานะคะไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆ
งานเยอะนะคะงานเยอะ งานเยอะนะคะงานเยอะ จะคุยกับเขาเต็มปากเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะ อืมอันนี้คือหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดนะคะแต่ว่าแม่แดงบ่ชอบนะคะแต่ว่าลืมเลือกนะคะเมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดหนึ่งนะคะแต่ก็
จะเป็นยังไงนะคะหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ
จะคุยกับเขาเต็มปากเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะ
มาค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมารีวิวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแม่แดงซื้อหมูปิ้งมานะคะไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆชุดนี้แม่แม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะนี่คือเมนูอาหารเช้ามื้อนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองท่องไปก่อนนะคะมาชิมว่ารสชาติ
อร่อยนะคะมันนุ่มนิ่มนะคะข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะร้อนๆนะคะเพื่อนๆจ้า
ชุดนี้แม่แม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะนี่คือเมนูอาหารเช้ามื้อนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองท่องไปก่อนนะคะมาชิมว่ารสชาติ
อืมอันนี้คือหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดนะคะแต่ว่าแม่แดงบ่ชอบนะคะแต่ว่าลืมเลือกนะคะเมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดหนึ่งนะคะแต่ก็
จะเป็นยังไงนะคะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ เล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ เล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ เล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ
อืม อันนี้คือหมูปิ้ง หมูปิ้งนมสดนะคะ แต่ว่าแม่แดงบ่ชอบนะคะ แต่ว่าลืมเลือกนะคะ เมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดหนึ่งนะคะ แต่ก็อาหารเช้านะคะ แต่ว่าสวยเติบ เป็นคนตื่นสวยนะคะ นอนดึก แต่ว่าทำงานนะคะ ทำงาน เติบ เป็นคนตื่นสวยนะคะ นอนดึก แต่ว่าทำงานนะคะ ทำงาน ว่ามันก็เรื่องมากนะคะ <laughs> ชอบแบบเนื้อเนื้อหนังหนังนะคะ เนื้อเนื้อนะคะ เนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ แม่แดงไม่ค่อยชอบมันนะคะอร่อยนะคะ มันมันนุ่มๆนะคะ มันมันนุ่มๆนะคะ แต่ว่าบ่ชอบนะคะ แต่ว่ากินได้นะคะอาหารเช้านะคะ แต่ว่าสวย จะคุยกับเขาเต็มปากเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ อร่อยนะคะ
ชุดนี้แม่แม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะนี่คือเมนูอาหารเช้ามื้อนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองท่องไปก่อนนะคะมาชิมว่ารสชาติ
ชอบแบบเนื้อเนื้อหนังๆนะคะเนื้อเนื้อนะคะเนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ แม่แดงไม่ค่อยชอบมันนะคะ
จะเป็นยังไงนะคะหมูปิ้งแม่ละห้าบาทนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะเล็กกระทัดรัดจิ๋วๆนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมารีวิวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแม่แดงซื้อหมูปิ้งมานะคะไม้ละห้าบาทนะคะเพื่อนๆ
บ่รู้ว่าจะได้เป็นหมูปิ้งนมสดนะคะแม่แดงชอบเนื้อเนื้อนะคะไม่ค่อยชอบมันนะคะ อืมอันนี้คือหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดนะคะแต่ว่าแม่แดงไม่ชอบนะคะแต่ว่าลืมเลือกนะคะเมื่อกี้สั่งเขาว่าเอาหมูปิ้งชุดหนึ่งนะคะแต่ก็ อาหารเช้านะคะแต่ว่า สวย อร่อยนะคะมันนุ่มนิ่มนะคะข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะร้อนๆนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยนะคะมันมันนุ่มๆนะคะมันมันนุ่มๆนะคะ แต่ว่าบ่ชอบ